สวัสดีครับพบกับช่องบ่าวคิว Channel นะครับมื้อนี้บ่าวคิวก็สิมาดวลกับบ่าวโอนะครับ แบบดวลเลยครับ เอาเลยครับ จัดไป เกมแรกดวลนี่ยังก่อน Desert วะโอเค Desert เกมแรกนะครับ ไอวอนี่ขาดบ่ได้มาครับเกมแรกครับ เจอกับโอกาส ปกติเห็นแต่บ่าวคิวเล่นคู่กับโอกาสนะครับมื้อนี้ลองดวลกันสองคนเลยครับ มันสิเป็นจั่งใดลางคนก็บอกว่าบ่าวคิวให้โอกาสแบก เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยครับว่าไผแบกไผอ้าว โอ้โหยิงบ่ถูกเฮ้ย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 ยืนนิ่งเกินไป <laughs> โอ้โหโหโหฟังตายเลยจังหวะนี้ อ้าวโอกาสได้ชีดันเลยนะ อ้าว อ้าว โอ้ ได้อยู่นะ เกมสองฟรีสไตล์ครับ เล่นแบบได้ก็ได้ โอ้ เฮ้ยใจวะมันใจวะ <laughs> หนึ่งต่อหนึ่งไป รอดันครับ โอ้โหโอ้ยทางนี้ตัวนี้ เอ้า โอ้โห มันมาแบบนิ่งๆเลยว่ะ เหรอ แถม เอา มันก็ต้องระวังไว้ตัว บ่ได้เล่นกับกระจอกงอกง่อยเนาะ แม่งหัวใส่หัวเลย นึกว่าจิปล่อย <laughs> หัวแตกเลยจังหวะนี้ สูสีนะเกมนี้ <laughs> ยิ่งเฉียดนะซื้อ <laughs> จมสังนั้นหมดตาย ยิงไม่โดนไง เฮ้ย เอ ดับเบิลยู แล้วยังชอบเลย คนหนึ่งตอดไลท์คนหนึ่งตอด <laughs> นัดเดียวจุก เอาระยะไกลเล่นวะเอาโล่งๆเลยกูจะอยู่กลางเดินเลยนี่ ตั้งไงวะ นี่เลย นี่คือฐานกูเด้อ มึงสิเล่นไก่หรือมึงสิเล่นไก่นี่ฮะ เอ้า แนวนั้นว่า เอ ดับเบิลยู อะไรล่ะโอกาส โอกาสเลยบอกว่าจะเล่น เอ ดับเบิลยู โอกาสคิดไม่ซื่อนี่นา ด้านนี้ เอ ดับเบิลยู มันดวลกันเลย เพราะว่ากูอยู่เทิงแล้วนี่ <laughs> ใส่เจ้าว่าสิยิงอ้ายผู้เดียว โอ้โห อ้อมอีกแล้วไอ้ซู ก็อ้อมเก่งเกิน มันก็อ้อมเก่งเกิน ถอยแม่นละ ในที่สุดมึงก็ขึ้นมานะ บ่ตายหมอกดอกบ่ตายหมอกดอก <laughs> โอกาสหัวร้อนเลย <laughs> เอ้ยคือขาดเธอเอ้า กูคือตาย มันเกิดอิหยังขึ้นเนี่ย อยู่ซื่อก็ขึ้นมาแบบนี้แปลว่าหยังอะ เอ้ามึงเล่นต่อว่ะเอ้า มึงเฮ็ดกูล้ม จึกจั่งซี้ เอ้า เอ้า คือจั่งซี้วะ เอ้าคือแพ้
แต่ละอากาศ
เอ้าแปลว่าหยังอะ เอ้า
ก็จะละ
อิหยังวะ เกมมันบ่อยากให้จบตานั้นวะ อะไรวะ ตานี้บักโอแม่นแฮ่งร้อยดี ด่านนี้ด่านอันตราย มุดหลังมายิงกู ห่ามึงเอ้ยกูคนเอ๋อเลยจังหวะนั้น
ระยะไกลว่ะ
บ่บ่ระยะใดกับมึงล่ะยามนั้นว่าสิเล่น เอ ดับเบิลยู ดันมาคือเก่า คนหลอกลวง ตาเดียวกูก็ชนะมึงแล้วล่ะ มึงคือสิได้จบตานี้ล่ะ กูเบิ่งละ <laughs> เดี๋ยวนี้ขอโอนิ่งๆครับผมจะแบนหัวเลย เออหาให้เจอสิครับ ชอบอ้อมไม่ใช่เหรอ ชอบอ้อมไม่ใช่เหรอ คนมักอ้อมนะสู้ อ้อมมาเสร็จแล้วเนาะคนมักอ้อมนี่ ว่าอยู่หลังกูแล้วบ่วะ ฮะ อยู่หลังกูแล้วบ่วะ เฮ้ย ว่าต้องมาหลังกูแล้วแน่ๆเลย เฮ้ย เฮ้ยสวยแล้ว อ้อมฮอดใดแล้วเนี่ย อ้อมฮอดใดแล้ววะ เอ้ยกูอยากอยู่ทางหลังกูเด้ มึงตายมึงตาย มึงตายบักอ้อม อ้อมเก่งอยู่ไส อ้อมเก่งอยู่ไส บักอ้อมเก่งมึงอยู่ไสบักอ้อมเก่งอยู่ไส จบเกมแล้วครับโอกาสแพ้ยับ <laughs> คงเห็นบทสรุปนะครับว่าใครแบกใครตลอด อยู่ผลสกอร์เลยนะครับ ผมคาไปเจ็ดนะครับ โอกาสขาไปสามชนะเจ็ดต่อสี่นะครับมีตาหนึ่งอยู่ซึ่งผมก็ตาย เอา คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้บ่าวคิวด้วยนะครับขอบคุณครับ